รายละเอียด sound check ก็คร่าวๆเลยอย่างสถานที่ที่เราไม่รู้จักอย่างเงี้ย เราไปเล่นก็คือเรายังไม่รู้ว่ามอนิเตอร์ แล้วก็ พี เอ ที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเรา และโดยส่วนมาก อย่างวงจะมีเครื่องดนตรีไปเองไง เราก็ต้องไปเซตวางของจับไมค์แล้วก็เข้า mix เขาดูเพราะว่า mix แต่ละที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ไม่ต้องมีการปรับแต่งเสียงที่เราชอบแล้วก็เหมาะกับ sound แล้วก็เหมาะกับสไตล์ที่เราเล่น นี่คือการ sound check เพราะว่าถ้าเกิดเราไปปุ๊บไปถึงหน้างานแล้วขึ้นไปเล่นเลยเนี่ย เจ๊งมาเยอะแล้วเพราะว่าเราจะอ่าอย่าง engineer เนี่ยก็จะทำอะไรไม่ทัน บางทีตรงนั้น ต่อมาไม่ครบไม่สมบูรณ์เงี้ยการเล่น มันก็จะออกมาไม่ดีวันนี้ก็นี่แหละ คิดว่าน่าจะเป็นนักดนตรีมาดูซะเยอะ เวลาที่นักดนตรีมาดูเนี่ยจะจะเก่งๆหน่อย เหมือนมานั่งแต่จริงแล้วถ้าคิดง่ายๆก็คือเขาก็อยากหาความรู้เนาะ
เขาก็มาลอกเรา แต่เราก็คิดว่าเขามาจับผิดเรา
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดสบายๆก็เล่นไว้ในการเล่นดนตรีตั้งมาเป็นสิบกว่าปีเนี่ย ใจเราเวลาตอน on stage เนี่ยมันมีหลายอย่างเหมือนกันนะ มันมีที่ที่แบบกดดัน มีที่ที่แบบ <laughs> เล่นจนเพลินไปก็เหมือนกับ อย่างพวกงานกาชาดอะไรพวกเนี้ย เล่นคือแทบจะไม่ไม่โฟกัสว่าเราเล่นอะไรแบบส่วนมากจะคอยจ้องดูว่ามันจะตีกันเมื่อไหร่ว่า มีเหตุการณ์อะไรให้ดูข้างล่างเยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าในผับบางทีก็ อย่างไปเล่นพวกเล้าพวก คาราโอเกะอย่างเงี้ย สาวๆก็จะเดินซะแบบจนเราเล่นไม่ไม่มีสมาธิอ่ะอย่างแบบคอนเสิร์ตใหญ่เลยที่แบบโชว์เดี่ยวๆอะไรเงี้ยก็จะตื่นเต้นไปอีกแบบนึงคือมันจะเฮ้ยเรา จะเก่งอ่ะคือ งานใหญ่ขนาดนี้เราทุกคนก็ไม่อยากให้มันพลาดนะเนาะสิ่งที่ดีสุดคือเล่นสบายๆไปครับเล่นผ่อนคลายไป ทำให้คนอื่นมีความสุขกับเรา ก็เลยเน้นเนี่ยเรื่องการ sound check ก็เลยสำคัญ พอเราเล่นแล้ว sound มันออกมาดีเนี่ย ถ้าคนนั่งฟังแล้วนิ่งๆเอ๊ะเราจะรู้สึกเลยว่า เขาไม่มันเหรอบางทีมันไม่มันเพราะเกิดจากการกระแทกของ พี เอ เสียงที่ออกมามันยังไม่เร้าใจ อันนี้สำคัญถ้าเครื่องอะไรดีหมดเนี่ยคนจะนั่งอยู่เฉยไม่ได้แน่ จะต้องมีขยับว่า อย่างคิกอย่างเบสอะไรเงี้ยถ้ามันหนักหน่วงไว้ก่อนนะมันจะช่วยกระแทกใจคนได้ กระตุ้น กระตุ้น
กระตุ้นประสาทความรู้สึกอยากเต้น
เห็นไหมล่ะเวลาเคยสังเกตไหมเวลาทำไมคนไปเที่ยวเธคถึงเต้นกันชิบหายเลย
อืม
เพราะถ้าเราไม่เต้นเราจะเหนื่อยกว่า เพราะถ้าเรายืนฟังเฉยๆแล้วให้ ตรงนั้นอ่ะ sub bass อะไรมันจะเยอะ
อืม
มันจะอัดแบบ จุกๆเลยอ่ะ
อืม
ก็คือคนเขาเลยเต้นเพื่อปล่อยอารมณ์มันออกไปอ่ะ ถ้าเรานั่งฟังอย่างเดียวนั่งอยู่ได้ไม่ไม่เกินสามเพลงอ่ะ
รู้สึกมึนๆอึดๆอัดๆนะ
ใช่มันจะอึดอัด แต่ถ้าคนเต้นเขาอยู่กันเป็นชั่วโมงจนร้านเลิกอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดู sound check ของ Silly Fools นะครับว่าทำงานกันยังไง
มาถึง ร้านแล้วครับก็ที่คืนนี้ที่พี่หลังจะเล่นคอนเสิร์ตก็ตอนนี้ sound check อยู่ เสียงดังเลยแหละเพราะว่า วันนี้แกเล่นเพลงที่ จะมากกว่าเคยฮะเพราะว่าปกติเนี่ยตอนเราไปทัวร์ Rockrider part ใน Silly Fools จะเล่นประมาณ ประมาณนึงแต่วันนี้เป็นคอนเสิร์ตของ Silly Fools เองตอนพี่หลังก็หลังจากที่เราเห็นตอนที่แกเตรียมตัวตอนอยู่ที่มามิวสิกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ sound check ฮะ ก็ไม่รู้ใครร้องเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้ผมดูว่ามีใครมาบ้างอะไรบ้างยังไงก็เดี๋ยวไปดูข้างในแล้วกันครับบรรยากาศตอน sound check เป็นยังไง ทีมงานมีใครบ้างหรือว่าตอนนี้ ทำอะไรกันอยู่เดี๋ยวไปดูแล้วกันครับไป
ระวังมือกีตาร์เสื้อสีฟ้าอย่าให้เห็นรองเท้า
พี่อันครับ sound engineer ประจำทีมงานเราครับ ทำงานกับแกมานาน ก็ตั้งแต่อยู่ห้องอัดครับจนออกมาทัวร์คอนเสิร์ต Rockrider ด้วยกัน แล้วก็แกก็ดูแลทั้ง Silly Fools แล้วก็ Rockrider ครับ อ๋อสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นการ sound check นะครับว่าเขาทำมันยังไงก็ ก็ดูแล้วกันนะครับ เพราะการเล่นคอนเสิร์ตไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาแล้วก็เสียบเล่นเลยไม่ใช่ครับ
ไอ้โล ไปวากเขาหน่อยเนี่ย เช็ค เรื่องนี้อยากฟังโทน เฮ้ย
ก็นี่ฮะกำลังบรรยากาศ โดยรวมก็ sound check เบนไม่มาครับตอนตอน sound check เบนยังไม่มาเบนจะมาตอนเล่นคอนเสิร์ตเลยก็มี นักร้องจำเป็นอยู่สองคนฮะแล้วมีเต๋าแอร์บอล แอร์บอลเต๋าแอร์บอลที่ไปกับ Rockrider เนี่ยครับ แล้วก็มี technician อีกคนฮะเป็นเงาเสียงของพี่เบนครับ มั่วมาไม่รู้ตอนร้องอ่ะ
ครับสำหรับ Silly Fools นะครับ วันนี้เล่นที่ Parking Toys เรายังไม่เคยรู้เกี่ยวกับว่าเครื่องเสียง หรือว่ามิกเซอร์ เป็นยังไงแล้ววันนี้เราก็เลยมามา sound check กันดูนะครับ ก็ เพื่อ เพราะอุปกรณ์หลายอย่างของเราอย่างตู้แอมป์กีตาร์ตู้เบสอะไรเงี้ยเราเอามาเอง เราก็ต้องมาลิงก์กับ เจ้า มิกเซอร์ของทางร้านดูว่า เข้ากันได้ดีไหมแล้วก็เช็คเสียงมาก็ค่อนข้าง perfect คิดว่าคืนนี้น่าจะมันนะครับ
ก็ตะกี้ครับอย่างที่เห็นก็มีการ บันทึก บันทึกภาพแล้วก็เรามี บันทึกเทปเชิญชวนสำหรับงานคอนเสิร์ตที่เราจะไปเล่นที่ยโสธรก็ได้คุยกับพิธีกรสาวสวยของเราก็กลับกันบ้าง เป็นคนมาถามน้องเขาหลังจากที่คุยกันเนี่ยเคที่รู้สึกยังไงกับ ผู้ชายที่ขี่รถบิ๊กไบค์ครับ
เคที่อ่ะชอบรถบิ๊กไบค์นะพี่ต้องเลือกแล้วใช่ไหมคะ ระหว่างคันนี้กับคันนี้ เริ่มคิดหนัก เคที่ว่ามีอาหารให้กินก็น่าสนใจดีไหม <laughs> ไม่ว่ากันนะพี่ดาเคที่ก็เป็นคนชอบทานอาหารนะมีหม้อหุงข้าวหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเคที่เล่นเบสเหมือนกันก็เลยกะว่าเดี๋ยวถ้าสอนของพี่เขาก็ว่าจะให้สอนให้สักนิด <laughs> มือเบสวง
อ๋อเหรอ อ๋อวันนี้เป็นมือเบสเหรอครับ
Venus Butterfly
อ๋อ เออใช่ครับใช่
<laughs>